弟くん、休憩中かな。お姉ちゃんも一緒に休んでいい？ <laughs> あんまり見つめられたらお姉ちゃん照れちゃうな。
สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับ icemas นะอยู่เกม Princess Connect Re: Dive ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็ วันนี้เราคงจะไม่ได้มา รีวิวตัวละครหรืออะไรหรอกมั้งครับผมเพราะว่าผมยังเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานมากนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกาชาตัวละครของ เปโกรีนร่าง ผมไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจว่าร่างนี้เรียกว่าร่างอะไรนะแต่ว่าผมเห็นแล้วมันรู้สึกแบบมันเท่ดีนะครับก็เลยอยากจะเก็บไว้แล้วก็ผมไปดูอนิเมะมาได้ประมาณ2ตอนนะผมรู้สึกผมชอบตัวของเปโกรีนมากเลยนะผมก็แบบตอนแรกผมก็จะรอตู้ของปินเฟสมานะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากเก็บปินเฟสในหลายๆตัวให้ครบนะแต่ว่า ก็ถ้าวันนี้ไม่ได้ก็ต้องไปการันตีนะครับดูเพชรนี่มีพอถึงการันตีเลยนะ 36,000 นะครับ แต่ ไม่อยากให้ถึง เพราะว่า ขี้เกียจไปเก็บใหม่นะครับ แล้วเซิร์ฟแล้วด้วยความที่เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะเซิร์ฟญี่ปุ่นผมก็ไม่ได้ขยันเล่นด้วยนะส่วนใหญ่ผมจะขยันเล่นในเซิร์ฟที่มันเป็นเซิร์ฟ global นะครับเซิร์ฟที่มันเปิดใน store อะไรแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมดังไปหรือเปล่านะแต่ว่าเสียง ไมค์ผมน่าจะเบาพอสมควรเลยนะครับจริงๆตอนแรกผมก็คิดหนักนะว่า อาทิตย์นี้จะลงคลิปอะไรดีนะครับแต่พอเห็นกาชาของ Princess Connect Re: Dive มันลงก็ขอเอา อันนี้ต้องขอพูดตรงๆเลยนะว่าขอเอากาชา Princess Connect Re: Dive มาคั่นไว้ก่อนนะครับ ไม่มี อยากสัมผัสสีรุ้งจังผมก็จะเอาเปโกลีนตัวเนี้ยมาแทนในทีมของผมปกตินะครับทีมของผมมันจะประกอบไปด้วยตัวของ เป็นคริสติน่าแล้วก็เป็นปินเฟสเกือบหมดเลยนะปกติ ถ้าตัวแทงไม่พอผมจะเอาตัวของเจคนนี้นะใส่เข้าไปแทนแต่ว่าผมรู้สึกว่ายิ่งไปเรื่อยๆมันรู้สึกไม่น่าจะไหวแล้วนะครับแต่ผมก็เลยอยากได้เปโกลีนนะครับมาแทนตัวของเจ ผมไม่รู้ว่าเปโกลีนดีป่ะนะแต่ว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นไอคอนของเกมอ่ะน่าจะดีนะครับ มาลุยต่อ ผมอยากให้ออกสักตอน80โลอ่ะมันจะได้แบบ มันจะได้มีเพชรไปต่อใน สคริปต์ มา กดต่อ
素敵な仲間が増えますよ。
เอ้ยมีลุงว่ะมีลุงมันผมอันนี้ผมขอถามคนที่รู้หน่อยนะว่า มันจะมีแผ่นป้ายที่เป็นลุงอ่ะมันจะเป็นลุงแบบลุงปกติเฉยๆกับลุงที่มันสว่างสว่างอ่ะถ้าเป็นลุงที่มันสว่างสว่างนี่มันจะเป็นแบบได้หน้าตู้เลยไหมครับอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวนะ ไม่ใช่ว่ะ หลุดว่ะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่มี
あなたのために歌います。夏の歌を。
โอเค น่าจะไม่มีตัวใหม่ละก็ได้อยู่นะได้ตัวใหม่มา เราไป22โลแล้วใช่ไหมถ้าตัวของเปโกลีนอะออกตอน120เอ้ยออกตอน120อ่ะผมจะกดไปยันการันตีเลยนะ โอเคต่อครับ ไม่เป็นไรครับเพชร ยังมีเยอะ ผมไม่ค่อยขยันได้เล่น JP เพราะว่ามันเป็นในคอมอะนะครับผมเลยไม่ค่อยได้ขยันเล่นแต่ถ้าเป็นในมือถือเนี่ยผมแบบผมมีเวลาเล่นเพราะว่ามันสะดวกในการเล่นด้วยแหละนะครับ อยาก80โลปิดตู้อะ
素敵な仲間が増えますよ。
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในเซิร์ฟอันนี้นะครับตอนตู้ไม่ตู้แคลปีใหม่ก็ตอนเป็นปินเฟสนะครับไว้เจอกันตอนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Princess Connect ในเซิร์ฟ EN นะครับผมไม่รู้ว่าเรียกว่าเซิร์ฟ Global หรือเซิร์ฟ EN นะไอเซิร์ฟที่มันเปิดของไทยนะครับ เปิดต่อเรื่อยๆยาวๆ มีลุงวะ มีข้าม ต่อ skip ทอง เอายาวไป skip ผมไม่รู้นะมันปิดอันนี้ตรงไหนอ่ะปิดที่แบบจะเป็นตรงแบบ ถ้าไม่ได้แล้วมัน จะข้ามเลยนะครับ ไปต่อ ไม่ถึงก็ต้องถึงแล้วล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเปโกลีนตัวนี้เป็นตัวใหม่หรือเปล่านะเพราะ มาว่ะตัวที่4แต่น่าจะตัวใหม่นะเพราะผมเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะผมเลยไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวไหนเป็นยังไงหรือทำความเสียหายอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่อยู่ไว้หลุด
学院生活は厳しいですが、
ผมจำได้
頑張ります。
ตัวเนี้ยในเซิร์ฟไทยอ่ะ เพิ่งเข้าแล้วก็ผมก็ข้ามน้องแก ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งในระดับหนึ่งนะเท่าที่ผมไปฟังเขารีวิวกันมานะครับ
素敵な仲間が増えますよ。
ผมว่าผมถึงการันตีว่ะ มา
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้กูก็ลุ้นจังเลยวะ ยาวๆไปนะครับ จังหวะนี้อาจจะน่าเบื่อเป็นบ้างนะผมอาจจะตัดแบ่งกันบ้างสคริปต์ ทองว่ะ มาต่อ
素敵な
ตอนแรกเพชรเนี่ยผมก็จะเก็บอย่างที่บอกนะผมก็จะเก็บไว้ให้ตู้ของปินเฟสนะผมเพราะปินเฟสอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะผมอยากได้เปโกลีน อยากได้เปโกลีน ในปินเฟสมากเลยนะเพราะผมไปดูอนิเมะประมาณตอนแรกอ่ะแบบน้องแกโคตรน่ารักเลยแบบ
素敵な仲間が増えますよ。
แบบตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่พอตอนแบบ คือมันน่ารักจริงๆอ่ะนะครับ ต้องพูดตามตรงเลยอ่ะ skip ต่อเฮียกูจะ150แล้วนะ อุ้ย come on come on come on baby come on
お めでとうご ざいます。
come on มันต้องแบบมันต้องเรืองแสงไหม อันเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นลุงแบบนี้แหละ มันจะเป็นลุงแบบนี้แหละนะครับที่ผมพูดถึงนะมันจะดูแบบมันจะเป็นป้ายประกาศจับที่แบบเรืองแสงหน่อยนะครับมันจะมีแบบ ที่มันไม่เรืองแสงด้วยนะครับผมว่าถ้าเรืองแสงแบบเนี้ย หน้าตู้ ไป ใช่ ไม่ yes
全力超越。この力で絆をつなぎ直します。
โอ้ยสวยอ่ะ เปโกลีนล่างนี้ผม <coughs> พูดตรงๆนะสวยมากเลยนะครับ โอ้ ผมเปิดมาเกือบจะสุดเลยนะ เกือบจะครึ่งของครึ่งเลยอะ เอาไงดีไปต่อหรือพอแค่นี้ดี อยู่ไหนอะไปกดนี่ไง ผมอยากดู เอาไงดีอะผมอีกไม่กี่วันมันจะเป็นครบรอบใช่ปะ
あのね、もしまた転んじゃったら。
ไปให้สุดเลยไหม เพราะผมกดอีก60โลอ่ะผมก็ ถึงแล้วนะครับ เราอาจจะได้เห็นเปโกลีนสิ ลุง ใบลุงแล้วสว่างด้วย มา เปโกลีนอ๋อไม่ใช่วะ เดี๋ยวตอนเซิร์ฟไทยไอ้น้องคนนี้ก็จะมาใช่ป่าวะ น่าจะเป็นการ rerun ของน้องแกนะครับ เพราะผมยังเล่นเกมนี้ยังไม่ถึงปีเลยนะ <laughs> กูเพิ่งมาเล่นตอนมิถุนาแล้วผมก็เลิกเล่นไปเพราะตอนนั้นผมอยากได้ตัวของเอมิเลียนะผมเห็นมัน
素敵な仲間が増えますよ。
collab กับรีซีโร่นะผมก็เลยแบบอยากได้จริงๆอยากได้เลมด้วยแหละนะแต่ว่ามาไม่ทันนะ มาทันเอมิเลียแล้วก็เลยแบบ อยากได้เอมิเลียก็เลยแบบมีกำลังใจเล่นไง
素敵な仲間が増えますよ。
แล้วหลังจากถัดจากเอมิเลียนี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ถัดจากเอมิเลียผมก็เลิกเล่นไป เพราะว่าผมไปเกลือเจ๊คนหนึ่งอ่ะที่เป็นใส่ชุดเกราะสีดำเอ้ย ใส่ชุดเกราะ ที่เป็นตัวเวทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมเปิดไม่ได้ผมก็เลยแบบ เลิกเล่นแล้วก็กลับมาเล่นตอนซาเลมซัมเมอร์มานะครับ yes เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยว งั้นเปโกลีนตอนนี้ก็200เศษแล้วดิ ไปการันตีเลยไหม โอ้โห คือ ผมพูดจริงๆนะได้ขนาดนี้คือไปการันตีเถอะดีกว่านะครับเราค่ะเราอีก30โลอีกประมาณ 4,500 เมตรนะครับ
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ ถ้าก่อนการันตีแล้วออกมานี่แบบโอ้โหรอทำเซนโยอย่างเดียวอ่ะผมบอกเลย แต่ผมไม่รู้ว่าตัวของเปโกลีนตัวนี้เก่งไหมครับถ้าใครพอรู้ความสามารถอะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ เพราะผมพูดตามตรงแหละถ้าเปิดมาขนาดนี้คือ ต้องได้เอาไปใช้อ่ะนะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ เปิดต่อมันการันตี200ใช่ปะ เอ้ยจริงๆรอบนี้กูเปิดทีละครั้งก็ได้นี่หว่าจะได้ประหยัดหน่อย ไม่มีลุง วันนี้เป็นวันที่31วันนี้กาชาบีดก็มานะครับโอเค แลกไปเลย โอเค ไหนดูสิเปโกรีนเรา
このキャラは。
จ้า เป็นการอัพแรงตัวละครไป ผมบอกเลยเปโกรีนตัวนี้จะเป็น 5 ดาวตัวแรกของการเล่น Princess Connect Re:Dive
あな たの思いをこの一振りに。
ทุกเซิร์ฟเลยนะสำหรับผมที่จะเป็น 5 ดาวตัวแรก เอา คือผมจะบอกอย่างนี้นะ คือถ้าเพชรไม่เยอะจริงอ่ะกูก็ไม่ทำตามนี้หรอก
全力の壁を飛び越えちゃいますよ。
แต่ มันโชคแต่ผมก็ยอมรับนะว่าตัวเองแบบ โชคดีในระดับหนึ่งนะที่แบบตัวของน้องแกออกมา 2ตัว ใช่มันก็เลยจะแบบ ดูง่ายหน่อยนะครับ เซนโยยังไม่มีอะไรใช่ไหม อ๋อเซนโยยังไม่มี อันนี้เป็น skill อัพของไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้สูงสุดในอันนี้ของผมน่าจะ rank 6 rank 5มั้ง ใช่ป่าวะ ขาดดาบ ขาดดาบวะ อ๋อวันนี้เป็น บวกของ drop เพิ่มด้วยเหรอ อ๋อมันใกล้อีเวนต์ครบรอบนี่วะ เอาเชี่ยชิบหาย ถ้ากูมาแตกตอน มาแตกตู้นี้แล้วครบรอบอ่ะ ครบรอบจะเป็นตัวอะไรอ่ะผมเห็นมันขึ้นอะไรนะครบรอบ4 ปีอ่ะอีกประมาณ15 วันมั้ง นะครับ โห งั้นช่วงนี้ผมน่าจะรีบฟาร์มของตัวละครให้ตัวละครยาวๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วง drop ด้วยอ่ะ โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้อัพเวลเลย จัดไปน้อง แล้วก็เราน่าจะสุดมาที่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคมา rank 7แล้วก็ อัพ skill ส่วนใหญ่ตัวละครของผมมันจะประมาณต้องดูคริสติน่าเป็นหลักอะ ประมาณ rank 7อัพ skill แล้วก็นี่ ถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไม ID นี้เพชรเยอะจังผมไปซื้อไออันนี้นี่ผมพูดตรงๆเลยนะผมไปซื้อ ID ที่เขาดองเพชรมานะครับแล้วผมก็เพิ่งมาเริ่มเล่นตอนช่วงกลางๆเดือนมกรานะครับ แล้วมันจะอยู่ประมาณช่วงมกรานี่แหละครับมันจะอยู่ช่วงตอนมันมีตู้ฟรีให้กดประมาณ12ครั้งวะหรือไม่ก็17ครั้งอะ แต่น่าจะ12มั้งนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอเค อย่างนี้หน่อยอย่างนี้มันค่อยมีกำลังใจในการฟาร์มหน่อย
魔物さんに襲われたんだけど、
เปลี่ยนก่อน
私の顔を見たら真っ赤になって倒れちゃって。どうしたのかしら。
เอาซาเลมออกแล้วกัน นี่ไงเปโกลีน เยี่ยม
転んじゃった。あなたがつないだ絆を全力全開でつなぎ止めて、今日まで
สวย
特定の条件を達成すると
สวยมากเลยอะน้อง
報酬がもらえますよ。頑張りましょう。
สักครู่นะครับรับของก่อนรับของ เราเหลือเพชรเท่าไหร่อ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดวันนี้มันก็แจกนี่
魔物さんに襲われたんだけど、私の顔を見たら真っ赤になって倒れちゃって。
โอเค
どうしたのかしら。
โอ้มีเพชร10,000เพชรนี่ผมน่าจะเก็บยาวๆเลยนะครับแล้วก็อีเวนต์ใช่ไหม คือผมจะบอกเลยนะว่าผมไม่ได้ล็อกอินเซิร์ฟญี่ปุ่นมาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งอะนะครับเอ้ยเกือบ3ประมาณ 3-4 วันนี่แหละครับ กูน่าจะโหลดเสียงว่ะ รีใหม่ได้ไหม อะไรอ่ะอันนี้เป็นโลกปัจจุบันเราเหรออันนี้น่าจะเป็นตัวเอกเราหรือเปล่า อย่าบอกว่าเราจะเจอเปโกลีนอะ ลดเสียงได้ไหม ผมขอข้ามแล้วกันนะเพราะ ผมลืมเพราะปกติแล้วผมเล่นคนเดียวอ่ะ ผมไม่ได้ผมปิดเสียงเกมนะ แล้วผมก็ปล่อยมันฟาร์มอะไรแบบนี้ไป งั้นอีเวนต์เพิ่งเริ่มเหรอ
私
นี่
ギルド管理。
อ๋อ ผมลืมไปมันดูตรงนี้ก็ได้ว่ะมีเศษของแคลแล้วก็เปโลโล
私、どうしてここにいるんでしょう。
เปโลโลใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเอ้ยโคโคโล
早くみんなのところに帰らないといけません。
เปโลโลบ้าโคโคโลนะครับ
でも、
ถ้าผมพูดชื่อน้องแกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ
なんだか美味しそうなものばかりでやばいですね。ちょっとだけ。
ไอ้เหี้ยกูว่ากูได้เล่นอีเวนต์นี้เปิดเสียงแน่นอนวะ
魔物さんに襲われた。あなたがつないだ絆を全力全開でつなぎ止めて、今日までの思い出と明日からの希望を守ります。
โอเคนะไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็อาจจะยืด เรียกว่าอาจจะยืดเลยนะครับอาจจะยืดไปสักหน่อยนะครับก็มาขออภัยด้วยนะครับที่หายไปอาทิตย์หนึ่งพอดีผมติดเรียนนะครับติดเรียนจริงๆแล้วก็ ติดอะไร ติดในเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับกับการเกี่ยวกับการจัดการของ วางแผนในชีวิตต่างๆนะครับก็เลยยุ่งๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิป มาคั่นไว้สักหน่อยละกันนะเป็นคลิปเปิดกาชาตัวของเปโกลีน5ดาวเลยนะเว้ยกูทำเต็มเลยนะ เสียไป 20,000 อ่ะแต่รู้สึกว่าช่วงครบรอบนี่แจกเยอะนะครับน่าจะแจกเยอะนะผมก็คงไม่ใช้เพชรยาวๆอ่ะถ้าเป็นตัวละครที่แบบไม่ได้อวยไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่ผมจะเปิดเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นปินเฟสนะปินเฟสผมจะชอบเปิด นะครับ ตอนมาเล่นแรกๆอ่ะมันจะมีตู้ปินเฟสให้ใช่ไหมมันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะเว้ยผมได้คริสติน่ามานี่แบบ แบกได้ยาวๆเลยแต่ผมไม่มีตัวแท้งอีกตัวไงก็เลยแบบ มันก็เลยจะลำบากหน่อยนะตอนแรกผมก็จะแลกเปโกลีนแต่ผมนั้นไปแลกตัวของ โคโคโรนะครับ ก็เลยเอ้ย ใช่ป่าวะ ผมไปแลกโคโคโรนะครับก็เลย ทำให้แบบต้องเลือกเพราะผมไปถามเพื่อนนะว่า ตัวไหนดีสุดในปินเฟสนี้นะครับมันก็แนะนำมาประมาณ3ตัวนะครับ โอเคนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะผมอาจจะแพร่มยาวไปหน่อยนะจริงๆจริงๆผมอยากโม้เรื่องของ Princess Connect Re: Dive เยอะมากๆเลยนะโอเค นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับคิดเห็นยังไงกับการที่ผมแบบใช้ไมค์ตัวนี้ในการอัดคลิปนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงอาจจะเบาไปหรืออาจจะแบบ เสียงอันอาจจะเบาไปหรือไม่ดีไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกนะว่าเสียงไมค์ตัวนี้มันดีไหมหรือมันเบาไปหรืออะไรยังไงสามารถบอกผมได้นะเพราะผมก็อยากรู้ในมุมมองของผู้ชมเหมือนกันนะว่า คิดยังไงนะครับถ้าเสียงมันเป็นประมาณนี้นะ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ Princess Connect Re: Dive นะครับถ้าเราเจอตู้กาชาตู้ไหนที่น่าสนใจหรือเพชรผมถึงและเป็นตู้ที่น่าสนใจ เราเจอกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก่อนไป
今だけはお腹すいたって泣き言は言いません。みんなで食卓を囲むために私は剣を振るいます。
บ๊ายบายครับผมฮู้